สวัสดีค่ะโซนสาวขี้เกียจแห่งนาโกย่าเองนะคลิปนี้โซนจะมาสอนทุกคนซื้อตั๋วชินคันเซ็นจากตู้นะคะ ก็อาจจะซื้อได้เร็วกว่าที่เราไปยืนรอหน้าเคาน์เตอร์เนอะโซนจะซื้อตั๋วจากโอซาก้าไปนาโกย่านะคะ เอาล่ะไปฟังกันเลย
แล้วก็มีหน้าเรา เย่ เอามา อันนี้นะคะจะซื้อตั๋วชินคันเซ็นเนาะนี่มีภาษาให้เลือกนะคะ สมมุติถ้าเกิดว่าเราอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกเนาะ อันนี้ จะมีบอกว่าจะเลือกเป็นแบบว่า เลือกที่นั่งหรือว่าจะไม่เลือกที่นั่งก็ได้ อันนี้เราจะเลือกแบบไม่เลือกที่นั่งเนาะเพราะว่าจะถูกกว่า
เลือกปุ่มบนนะคะ
นี่ก็เลือกชินโอซาก้า เราจะไปนางโกย่าเนาะกลับที่เดิมนะคะนางโกย่า ให้เลือกนะคะ วันไหน อันนี้วันนี้พรุ่งนี้แล้วก็มีวันถัดไปเนาะของเราเลือกวันนี้นะคะ เราจะซื้อแบบกี่คนเนาะ ซื้อสองก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวพี่ไปลงตรงนั้นก็ได้ค่อยไปเปลี่ยนสาย
乗車券の区間をお選びください。
อันนี้ก็จะมีบอกด้วยนะว่า อันนี้ก็คือจอดอยู่ที่นาโกย่าเลยไม่ไปไหนต่อ แต่ถ้าเราอยากจะไปไหนต่อเราก็ บอกได้กดอันนี้ก็ได้ แต่ไม่เอาเราจะลงนาโกย่าเนาะ นี่ก็จะถามว่า จะไปรอบเดียวหรือว่าจะเอาแบบไปกลับนะคะ อันนี้ก็ เราจะกลับแค่รอบเดียวเนาะไม่ได้มาอีก นี่เนาะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ โอซาก้าแล้วก็นาโกย่าเนาะเป็นที่นั่งแบบว่า อิสระเนาะเลือกไม่ได้ ให้ไปจับจองที่นั่งกันเองนะคะ นี่เราก็เช็คเนาะว่าวันที่เท่าไหร่กี่คนมีเด็กไหมถ้าโอเคก็กดอันนี้เนาะ
いらっしゃいませ。お求めの切符の種類をお選びください。
ส่วนตู้นี้เนาะมันจะเป็นตู้ใส่การ์ดโดยเฉพาะนะคะ ฉะนั้น เงินสดไม่ได้เนาะเงินสดก็ต้องไปซื้ออีกตู้หนึ่งหรือไม่ก็ไปซื้อกับพนักงานนะคะ
問い合わせ中です。
อันนี้บัตรวีซ่าอะไรก็ได้เนาะ
しばらくお待ち。
โอเค
カードや切符の取り忘れに
อันนี้คือเราใส่รหัสเรียบร้อยแล้วเนาะซื้อเรียบร้อยถ้าเกิดว่าเราอยากได้
のお客様は領収書ボタンを押してください。
ใบเสร็จนะคะเราก็กดอันนี้เนาะสมมติแบบว่าถ้าเกิดว่าเราไปทำงานนอกสถานที่อย่างเงี้ย
発券しています。
จะเอาไปให้
カードをお受け取りください。
หัวหน้า ก็กด
切符をお受け取りください。
นี่นะคะได้แล้ว เย่ ตรงนี้นะคะก็คือที่ซื้อตั๋วชินคังเซ็นเนาะ ถ้าเกิดว่าเราซื้อตั๋วในบัตรในตู้เองไม่ได้เนาะเราก็มาใช้บริการที่นี่นะคะ อย่างตรงนี้นะคะไม่ใช่ เป็นไม่ได้มีเขียน credit card เนาะอย่างด้านบนเนี่ยเป็น credit card เห็นป่ะสีน้ำเงิน ส่วนตรงสีเหลืองอะค่ะมันจะเขียนว่า cash and credit card ใช่ปะก็คือเงินสดก็ได้หรือว่าจะ บัตรก็ได้นะคะ วิธีกดก็เหมือนกับอันเมื่อกี้นี้เลยเนาะก็ลองทำกันดูนะคะ แล้วก็ใส่บัตรไปเลย แล้วเราก็ต้องหยิบด้วยนะเพราะตอนออกเราก็ต้องใช้เหมือนกันนะคะ แล้วก็เลื่อนได้
ประมาณคำนวณแถวตรงเนี้ยประมาณถึง100
ถึงนาโกย่าแล้วค่ะ ลองทำตามที่ซนบอกดูนะ ซื้อได้แน่นอน
อ้าวใส่ไม่ได้เธอ นิ่งช็อกสะเทือนใจ
ตอนแรกก็จะงงๆหน่อยแต่ถ้าทำบ่อยๆ เดี๋ยวก็ทำได้กันเองล่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ามาตาเนะบาย